หรือว่าไรอัลกาจบัณฑิตจะสละแชมป์ที่ สองร้อย สมัย เป็นรายการแข่งขันร้องเพลงเพื่อปลดหนี้อีกรายการที่น่าติดตามสำหรับรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคที่ในขณะนี้มีไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินเด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปีจากกรุงเทพมหานครยังคงครองแชมป์ยาวนานที่สุดและสามารถดึงเรตติ้งของรายการให้ได้มากที่สุดและล่าสุดไรอัลก็เตรียมส่งเพลงใหม่เพลงแรกในชีวิตชื่อเพลงว่ารักเก่าข้างกองฟางแนวเพลงลูกทุ่งจ๋าลูกทุ่งแท้เพลงเศร้าดราม่าเคล้าน้ำตามาให้แม่ๆได้ติดตามรับฟังกันแต่ในเวลาเดียวกันนั้นไรอัลก็ยังคงแข่งขันรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคอยู่เช่นเดียวกันทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าหรือว่าไรอัลจะสละสิทธิ์ในการแข่งขันรายการไม่หมดหนี้ให้อยู่แค่ที่สองร้อยสมัยเท่านั้นเพราะตอนนี้ไรอัลเองก็ได้เป็นศิลปินในสังกัดค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดไปเรียบร้อยแล้วโดยที่ผ่านมาไรอัลก็ได้ออกงานคอนเสิร์ตรายการชิงช้าสวรรค์สัญจรในนามศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดไปเรียบร้อยทั้งที่ยังมีแม่ๆแฟนคลับตามให้กำลังใจทั้งหน้าเวทีคอนเสิร์ตทุกเวทีที่ไรอัลได้เดินทางไปร่วมโชว์เพลงแถมยังได้มาลัยแบงค์ตั้งแต่ sound check อีกด้วยนับว่าเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จอย่างมากกับการมาร่วมแข่งขันรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคโดยมีฐานแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นมากทุกวันโดยหลังจากที่ทางที่นี่ลูกทุ่งได้นำเสนอข่าวไรอัลกำลังจะปล่อย เอ็ม วี เพลงแรกในชีวิตไปก็มีแม่ๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากแต่บางความเห็นก็ได้ให้ความเห็นว่าเพลงจะออกวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มิถุนายนนี้น่าจะเป็นวันเดียวกับที่ไรอัลครองแชมป์ สองร้อย สมัยเห็นกรรมการทุกคนร้องให้กับไรอัลใจเสียนะว่าโดนโค่นแชมป์หรือไงแต่คิดว่ายากนะจะมีใครร้องได้เพราะกว่าไรอัลไม่น่ามีนะหรือโชคดีได้หนึ่งแสนใจลึกๆคิดว่าเป็นการตีปี๊บให้คนติดตามดูรายการไม่หมดหนี้ยังไงยังไงก็ติดตามอยู่แล้วแต่ก็มั่นใจไรอัลมากๆค่ะถ้าเจอคู่แข่งที่แข็งไรอัลชอบค่ะและจะพยายามร้องให้ดีที่สุดจนชนะทุกครั้งรอฟังเพลงรักเก่าข้างกองฟางต้องเพราะหวานปนเศร้าแน่นอนแต่ถึงแม้ว่าไรอัลจะสละแชมป์หรือยังไงก็แล้วแต่เชื่อว่าแม่ๆแฟนคลับก็ยังคงติดตามคอย support ให้กำลังใจไรอัลกาจบัณฑิตต่อเนื่องอย่างแน่นอนสำหรับจุดเริ่มต้นของการร้องเพลงของไรอัลซึ่งหนุ่มไรอัลคนนี้เป็นคนขี้อายมากมักจะร้องเพลงให้เพื่อนที่สนิทฟังเวลาอยู่คนเดียวก็ชอบร้องเพลงโดยเฉพาะในห้องน้ำก็ถือฝักบัวแล้วก็เปิดคอนเสิร์ตไปตามสไตล์เด็กเวลาอยู่ในบ้านคนเดียวก็จะตะโกนร้องเพลงในบ้านด้วยความที่พ่อเป็นนักร้องคาเฟ่เก่าก็เลยพอมีวิชาบ้างเลยฝึกให้ไรอัลร้องเพลงจุดเริ่มต้นที่มารายการตอนนั้นครอบครัวเริ่มขัดสนและก็มีหนี้อยากจะมาปลดหนี้ให้กับครอบครัววันแรกที่มาประกวดหยิบเพลงของแจ็คธนพลกับเพลงของโง่อีกสักครั้ง ทั้งนี้ไรอัลกาจบัณฑิตถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติกับการสร้างสถิติครองแชมป์รายการไมค์หมดหนี้มาอย่างยาวนานโดยจากข้อมูลของรายการเจ้าตัวได้มาเริ่มเข้าแข่งขันครั้งแรกเมื่อต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความตั้งใจที่จะปลดภาระหนี้สินให้กับครอบครัวซึ่งได้นำบ้านไปจำนองไว้ไรอัลกาจบัณฑิตถือเป็นศิลปินหนุ่มดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตามองบนเส้นทางของการเป็นศิลปินมีแม่ๆแฟนคลับคอย support และตามให้กำลังใจจำนวนมาก คอยติดตามรับชมและรับฟังเพลงรักเก่าข้างกองฟางในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดพร้อมกันทั่วประเทศและที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ